ณศาลเจ้าแห่งหนึ่ง
โอ้ย ปวดหลังไม่ไหวแล้วใครอยู่ข้างหลังวะเนี่ย
แอมมอเธออยู่นะจ๊ะ
กระดูกขามาแล้วเหรอ
มันหล่ออะไว้เต้าเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
โอหังแน่จริงก็เข้ามา
ถ้าข้างั้นหรือย่อมได้ รับนี่ไปกิน
อ่อนหัด
หลบแบบดิจิตอลว้า
อย่าหนีนะเจ้าขี้ขาด
เยอะ
บังไข่
บังข้านี่ไงถามได้
ช้าก่อนคนกำลังจะเกิด
ใครมาคุมกำเนิดครับเนี่ย
อาจจะเอ๋ตัวเอง หนูว่ามันยังใช้ไม่ได้อะค่ะ ลองแบบนี้ดีกว่าไหมคะ อะไรวะเนี่ย อ่ะอันนี้ของพี่
อีหยังวะ
หามว่าแล้วมันต้องเลส มันใช้ได้เหรอได้
แต่ว่า
เฮ้ยเอานะ
ง่ายนะ ครับง่ายสิครับก็เพราะว่าที่ อี.เทค เราสอนด้วยหลักสูตรใหม่เรียนง่ายเอาใจวัยรุ่นไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อด้วย KineMaster แต่งภาพด้วย Snapseed ออกแบบกราฟิกด้วย Canva Google Application หรือจะรีโมทเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วย TeamViewer AnyDesk เพื่อตอบโจทย์ทักษะงานไอทียุคใหม่ที่ไม่ว่าใครๆก็เรียนได้ Sharpen your skill Design your future ให้เสียงภาษาไทยโดย Famous Studio